สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงตัวเป็นถังยาฆ่าหญ้า ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ใช้มา ประมาณเป็น สิบ ครั้งแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะมีโอกาสมา รีวิวให้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้ประกอบง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ โดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าใช้ดีกว่าตัวที่เป็นแบตเตอรี่ นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นปั๊ม ปั๊มโยกนะครับ ตรงนี้ครับเป็นคันปั๊มโยกนะครับ วิธีใช้เนี่ยเราก็โยก เห็นไหมครับ มันก็จะปั๊ม ก็จะปั๊มตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ฉีด แล้วก็เป็นมือกดฉีดก็จะฉีดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่น้ำนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ที่สะพายหลัง นะครับสะพายหน้าหรือสะพายหลังก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่จะปั๊มโยกเห็นไหมครับเขาโยก เห็นไหมครับ โอเคครับ ก็ สนใจเนี่ยก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้ดีมากนะครับ ตัวส่วนตัวเนี่ย ชอบกว่าตัวที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ